จากครั้งก่อนนะครับเรา เราศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าการลู่เข้าสมบูรณ์และการลู่เข้าแบบมีเงื่อนเงื่อนไขนะครับ ซึ่งสถานการณ์ของเรา เราสรุปแล้วว่ามันมีอยู่สามแบบนะครับ ก็คือการลู่เข้าของอนุกรม ของลำดับ เอ เอ็น นี่ จะมีโอกาสเป็นไปได้แค่สามกรณีนะครับ ก็คือว่าถ้า มันอาจเป็นได้ว่า ทั้ง อนุกรมของค่าค่าสมบูรณ์และตัวมันมันเองลู่เข้านะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าสถานการณ์นี้เรียกว่าลู่เข้า สมบูรณ์ ในสถานการณ์ที่ ค่า อนุกรมของค่าค่าสมบูรณ์ลู่ออกนะครับ แต่อนุกรมของ เอ เอ็น ตัวเดิมลู่เข้าตัวนี้เรียกว่า ลู่เข้า มี เงื่อนไข นะครับ กรณีสุดท้ายถ้าเราไปเช็คว่า อนุกรมของ เอ เอ็น ลู่ออกมันจะทำให้ อนุกรมของค่าค่าสมบูรณ์ของ เอ เอ็น ลู่ออกด้วยนะครับ ตัวตัวนี้จะมีกรณี เดียว ตัวนี้ก็จะได้ว่าเราก็จะเรียกว่าอนุกรม ของ เอ เอ็น ลู่ออกโดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปตรวจสอบตัวอนุกรมของค่า ค่าสมบูรณ์ของมันนะครับ ตอนนี้มีสามสถานการณ์ และเราก็มีตัวอย่างไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติม ของเราเริ่มจาก cos n ส่วนด้วย n ยกกำลังสามส่วนสองบวกหนึ่งให้หาพฤติกรรมของ อนุกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิ่งที่ เราจะดูนะครับ เนื่องจากว่าสังเกตว่ามันมีความเป็น บวกเป็นลบ เนื่องจากว่า cos n นะครับ มันมีค่าได้ทั้งบวกทั้งลบนะครับ ตัวหนึ่งที่เราอาจจะเช็คก็คือเช็คค่าสมบูรณ์ของมัน เพราะว่าถ้าเราเช็คค่าสมบูรณ์ของมันแล้ว ได้ออกมาเป็นลู่เข้านะครับ เราสามารถสรุปได้ทันทีว่าเป็นลู่เข้าสมบูรณ์ เนาะก็เลยไปเช็คตัวลู่เข้าอ่าลู่เข้าของ ค่าสมบูรณ์ของมันก่อนนะนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับ แต่ละ จำนวนนับนะนะครับ จะได้ว่า ถ้าเราดูนะครับ หนึ่ง หนึ่งจะมากกว่าเท่ากับ cos n นะครับ ค่าใส่ค่าสมบูรณ์ ของ cos n ตัวนี้จะน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง ทีนี้พอไปดูส่วนนะครับ n ยกกำลังสามส่วนสอง อันนี้เทียบกับ n กำลังยกกำลังสามส่วนสองบวกบวกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งส่วน ตัวนี้มากกว่าหนึ่งส่วนตัวนี้นะครับก็ รวมกันก็จะเป็นตัวนี้กับ ตัวด้านซ้ายนะครับน้อยกว่าเท่ากับตัวด้านขวาซึ่งนะครับซึ่งทำไมเราเราถึงเปรียบเปรียบเทียบกับ ตัวนี้นะครับก็ สังเกตว่าอ่าก็ตัวตัวนี้มันน้อยกว่าหนึ่งนะครับแล้วตัวนี้มันก็ มันมีพฤติกรรมที่น้อยกว่าตัวนี้นะครับ ไอตัวถ้ามันเป็นส่วนนะครับ ก็เลย จะ เทียบกับตัวนี้ดู และเนื่องจากนะครับและ เนื่องจาก ลู่เข้านะครับและตัวนี้ก็ มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้โดยการ ดังนั้น โดย การ เปรียบเทียบ ขออภัยครับ โดยการทดสอบ ด้วยการเปรียบเทียบนะครับลองไป ย้อนหลังดูนะครับ พอตัวนี้ ลู่เข้านะครับอนุกรมของตัวตัวนี้ลู่เข้าตัวตรงกลางนะครับมันก็จะลู่เข้าด้วย พอค่าสมบูรณ์ลู่เข้านะครับ ก็จะได้ว่าตัวนี้ก็จะจะต้องลู่เข้าด้วย เอ เอ็น จะต้องลู่เข้า เข้าด้วยมีกรณีเดียวถ้าตัวตัวนี้ลู่เข้านะครับก็คือจะได้ลู่เข้าแบบสมบูรณ์ โอเคครับ ลอง ลองดูข้อ สอง ต่อนะครับ ลองดูข้อ สอง กันต่อว่าจะทำอย่างไรนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมลองเช็คไอ้ตัวค่าสมบูรณ์ก่อนนะครับ คือบางคนก็อาจอาจจะไปไปเช็ค ลำดับอันนี้ก่อนก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ก็ได้หมด แล้วแล้วแต่ว่าเราอยากจะเช็คอะไรก่อนนะครับ แต่ว่าตัว ตัวนี้นี่สิ่งที่ สิ่งที่ มันจะเป็นตัวบอกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ตัวนี้มันมีส่วน สาม เอ็น ตัวนี้มี root n ซึ่ง root n มันมีอิทธิพล น้อยกว่า n นะครับกำลังมันน้อย น้อยน้อยกว่า แต่ว่า หนึ่งส่วน n น่ะ มันลู่ออกนะครับ ดังนั้นก็ ถ้าเราเช็คค่าสมบูรณ์มันมีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะลู่ออกนะครับ ลองมาดูกันว่า ค่าสมบูรณ์มันมีพฤติกรรมตามที่ผมบอกไหมนะครับ สำหรับแต่ละจำนวนนับ n จะได้นะครับใส่ค่าสมบูรณ์ไปลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่ง ส่วน สาม เอ็น บวก root n ซึ่งไอ้ตัวข้างบนนี้มันก็คือหนึ่งนะครับแต่ตัวข้างล่างนะครับ เนื่องจาก n มากกว่าเท่ากับ root n เมื่อ n เป็นจำนวนนับนะครับพอมาเป็นตัวส่วนเครื่องหมายจะกลับกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เครื่องหมายจะกลับ กลับกันเพราะว่ามันมาเป็นตัวส่วน ก็ แต่ว่าตัวด้านขวานะครับมันก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ n เท่ากับศูนย์นะครับ เนื่องจาก เรารู้ว่า อนุกรมหนึ่งส่วน สี่ เอ็น นะครับไอ้เจ้าอนุกรมหนึ่งส่วน n ซึ่งเป็นอนุกรมฮาร์โมนิกนะครับ มันลู่ออกนะครับใส่หนึ่งส่วนสี่ก็ยังลู่ออก โดยการทดสอบด้วยการเปรียบเทียบ นะครับ คือไอ้เจ้าตัวกลางลู่ออก อ่ะขออภัยตัวนี้เครื่องหมายผิด ตัวกลางตัวนี้นะครับลู่ออก ไอ้ตัวที่ใหญ่กว่ามันนะครับ มันก็จะลู่ออกด้วยนะครับ จะได้แต่คราวนี้ถ้าค่าค่าสมบูรณ์ลู่ออกนะครับ ค่าค่าสมบูรณ์ลู่ออกมันยังมีความเป็นไปได้สองทางก็ก็คืออนุกรมตัวดั้งเดิมอ่ะมันอาจจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ ดังนั้นเราก็จะต้องไปเช็คการลู่เข้าของอนุกรม เอ เอ็น นะครับทีนี้ในการเช็คอนุกรมของ เอ เอ็น นะครับ ตัวนี้มันเป็นอนุกรมสลับด้วย เราก็มาดูก่อนว่าถ้าเราดูเฉพาะลำดับของค่าสมบูรณ์ของมัน มันลู่เข้าสู่ศูนย์ ศูนย์ไหม พิจารณานะครับ หนึ่งส่วนสาม n บวก root n จะเห็นได้ว่านะครับ หนึ่ง หนึ่งส่วนสาม n บวก root n นะครับ เป็นลำดับไม่เพิ่มตัวนี้ชัดใช่ไหมครับ เพราะว่ายิ่ง n มากนะครับ ส่วนยิ่งมาก ค่าทั้งหมดยิ่งน้อยนะครับ ดังนั้นมันจะเป็นลำดับลดนะครับ แล้วก็ค่าลิมิตของมันเมื่อ n เข้าสู่ infinity ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ โดยการทดสอบของอนุกรมสลับนะครับ เราก็จะได้ว่าเจ้าอนุกรมนี้นะครับ มันลู่เข้า คราวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวดั้งเดิมของมันลู่เข้าแต่ใส่ค่าสมบูรณ์ลู่ออก จึงสรุปได้ว่าเจ้าอนุกรมตัวนี้นะครับ ลู่เข้ามีเงื่อนไข ถัดไปนะครับ ข้อ ข้อสาม ตัวนี้เป็นหนึ่งลบห้า ส่วน n ยกกำลัง n นะครับ ตัวนี้สิ่งที่เราจะต้องใช้ นะครับ จะเป็น เครื่องมือ จาก จากสิ่งที่เราเรียนก่อนหน้านะครับ เครื่องมือนี้นะครับอยู่ใน สี่จุดสี่จุดหนึ่งห้า นะครับ ที่เรามีลิมิตของหนึ่งส่วน b ส่วน n ยกกำลัง n เท่ากับ e ยกกำลัง b นะครับ อันนี้ ตัวนี้นะครับมันเป็นหนึ่งลบห้าส่วน n กำลัง n ข้อสาม จากตัวอย่าง สี่จุดสี่จุดหนึ่งห้า นะครับ จะได้ว่า summation หนึ่งลบห้าส่วน n ยก ยกกำลัง n ตัวนี้นี่ตัว b ของเราคืออะไรครับ b ของเราคือ คืออะไรใน อนุกรมนี้นะครับเอาละเขียนใหม่อีกนิดนึงนะครับก็ก็จะเป็น อนุกรมของหนึ่งบวก ลบห้านะครับส่วน n ยกกำลัง n นะครับก็ตัวนี้ก็สังเกตว่า มันก็คือ b ของเรานะครับก็คือลบห้านะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ e ยกกำลัง ลบห้า ซึ่ง ไม่ใช่ศูนย์นะครับ อขออภัยสิ่งที่ผมหาตรงนี้คือ ลิมิตนะครับ พอไอ้เจ้าลิมิต ไม่ลู่เข้าสู่ศูนย์ จำกันได้เนาะโดยการ การทดสอบนะครับ จริงๆไม่ใช่ในเรื่องของอนุกรมนี่ถ้า ลำดับของเรานะครับลำดับของเรา ไม่ลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับเราตอบได้ทันทีเลยว่าอนุกรมนี้นะครับมันจะเป็นอนุกรมลู่ออก แต่สมมุติว่าถ้าไอ้ตัว ลำดับลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับ ลู่เข้าสู่สู่ศูนย์นี่ยังสรุปไม่ได้นะครับ ต้องกลับไปทบทวนนะครับว่าอ่ามันมีเครื่องมือตัวตัวนี้อยู่ ดังนั้นเมื่อเราเรารู้ว่าตัวนี้มันลู่ออกแล้วจริงๆก็สังเกตว่า ตัวนี้มันอาจจะมีทั้งบวกทั้งลบ ได้ก็จริง แต่ว่านะครับพอตัวไอ้เจ้าตัวนี้ลู่ออกนะครับก็จะทำให้ ตัวข้างบนนี้ ตัวใส่ค่าสมบูรณ์นี้ลู่ออกด้วยนะนะครับเขาเขาถึงให้เช็คแค่ตัวนี้ก็พอแล้วก็สรุปว่ามันลู่ออก นะครับก็ เป็นอัน เสร็จสิ้นตัวอย่าง ห้าจุดสี่จุดหก นะครับ ในคลิปหน้านะครับจะ มีเครื่องมือที่ช่วยในการทดสอบการลู่เข้า สมบูรณ์นะครับอีกสองวิธีที่เราจะ ศึกษากันต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ